ดีเจพุฒสุดดีใจ รู้เพศลูกแล้ว ชี้จุ๋ย วรัทยาอารมณ์ดีขึ้นมาก เรียกได้ว่าลุ้นกันอยู่นาน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสำหรับคู่รักดีเจพุฒ พุฒิชัย และภรรยาคนสวย จุ๋ย วรัทยา หลังเมื่อไม่นานนี้ทั้งคู่ ถึงกับกลั้นน้ำตากันไม่ไหว หลังได้ยินเสียงหัวใจ PJ ครั้งแรก โดยดีเจพุฒได้เปิดใจกลางรายการแฉข่าวเช้า หลังลาไปดูแลภรรยานานถึง 3 สัปดาห์ ซึ่งได้เผยถึงความรู้สึกว่า ตื่นเต้นมาก หลังรอมา 3 ปีกว่าจะมีน้อง พร้อมเผยว่าตอนนี้รู้เพศลูกแล้ว และจะเตรียมประกาศในช่อง YouTube สัปดาห์หน้า พร้อมเผยถึงว่าที่คุณแม่ป้ายแดง จุ๋ย วรัทยา อารมณ์ดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆ โดยช่วงแรกๆ มีภาวะเครียด และเป็นช่วงที่เราต้องลุ้นว่าที่เราฝังน้องเข้าไป น้องจะอยู่ไหม และก็ได้ฟังเสียงหัวใจของน้องแล้ว เรียกได้ว่างานนี้แฟนๆของพุฒและจุ๋ยคงต้องรอลุ้นกันอีกครั้งว่า PJ น้อยนั้นจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ